10 เรื่องลึกลับของโลก ที่ปัจจุบันก็ยังหาความจริงไม่ได้ อันดับ 10 ปรากฏการณ์แม่มดเบล The Bell Witch ที่ตั้ง เมือง อดัม มลรัฐ เทนเนสซี อเมริกา ในปี ค.ศ. 1817 สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อปรากฏการณ์หลอนที่มีชื่อที่สุดในอเมริกา ผู้คนทุกสารทิศพากันหลั่งไหลมาชมรวมไปถึงประธานาธิบดีด้วย ซึ่งก็ไม่เคยผิดหวังทุกคนได้เห็นกันทั่วหน้า ซึ่งว่ากันว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น จากหญิงชราชื่อ เคท แบด ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของครอบครัวเบล เธอเจ็บแค้นมาก เมื่อครอบครัวนี้โกงเธอในการซื้อขายที่ดิน ดังนั้นก่อนตายเธอได้สาปแช่งว่า ถ้าเธอเป็นผีฉันจะให้ดู และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของเบล ต้องประสบเคราะห์กรรมต่างๆ นานาจากผีที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็น ข้าวของแตกกระจาย เข็มทิ่มตามร่างกาย นมหก เลอะเทอะ ดึงผ้าคลุม จากเตียง การทุบตี แถมเสียงหัวเราะสยองแกล้งแบบสะใจ แม้กระทั่งตอนสมาชิกในครอบครัวตายผีตนนี้ยังไม่วายที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์หัวเราะ ร้องเพลง อย่างเริงร่า และดังยาวนานจนผู้ร่วมพิธีศพคนสุดท้าย ออกจากงานฝังศพ แม้ทุกวันนี้ครอบครัว เบล จะหมดรุ่นไปแล้วเกือบ 200 ปี ก็ตาม แต่ทุกวันนี้วิญญาณยังปรากฏตัวอยู่ เนื่องจากมีผู้พบเห็นปรากฏการณ์แปลกๆภายในถ้ำแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในบริเวณครั้งหนึ่งที่เคยเป็นสมบัติของเบล อันดับ 9 ผีที่บ้านเลขที่ 50 เบิร์กเลย์สแควร์ 50 เบิร์กเคลีย์สแควร์ สถานที่ตั้ง บ้านเลขที่ 50 เบิร์กเลย์สแควร์ กรุงลอนดอน ผีที่นี่ดุจริงๆ เพราะมันทำให้เหยื่อเคราะห์ร้าย ต้องสังเวยให้กับมัน แม้ไม่มีใครทราบที่มาแต่หลายคนต่างโดนมันฆ่าถ้าใครก็ตามที่มานอนพักบ้านร้าง หลังนั้น เช่นในปี 1887 กะลาสีสองคนชื่อเอ็ดเวิร์ด บลันเดน และโรเบิร์ต มาร์ติน ได้อาศัยบ้านหลังนี้ พักชั่วคราว และต่อมา กลางคืน บลันเดนก็พบเห็น ผี และสู้กับมันส่วนมาร์ติน หนีออกมาเพื่อแจ้งตำรวจ และเมื่อกลับมาก็พบบลันเดน ตายอยู่บันไดชั้นล่างในสภาพคอหัก ดวงตาเบิกโพลง นอกจากนั้น จอร์จ แคนนิง นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ก็โดนด้วย และเสียชีวิตในปี 1827 ปัจจุบันคนละแวกแถวนั้นมักตกใจเสียงทุบและเสียงกระแทกปึงปังในบางคืน อันดับ 8 บ้าน Amityville Amityville House สถานที่พบเจอ บ้านเลขที่ 112 โอนอเวนิว อเมริกา บ้าน Amityville Old Avenue เป็นบ้าน ทรงดัตช์โคโลเนียน หน้าตาเหมือนโรงนา ทรงสูงที่สวยงามมากหลังหนึ่ง ถูกสร้างตั้งแต่ปี 1924 แต่เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ค.ศ. 1974 เกิดการฆาตกรรม หมู่ครอบครัวหนึ่ง จากนั้นเป็นต้นมาที่นี่ก็กลายเป็นบ้านผีดุไปในบัดดล โดยที่โด่งดังที่สุดคือกรณีของครอบครัวของจอร์จ ลัดก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ และพบเหตุการณ์ประหลาดแทบทุกคืน ไม่ว่าจะเป็นเสียง รอยเท้า ผีอำ และอื่นๆ นอกจากนั้น ไม่ว่าใครหน้าไหน เอาเรื่องนี้มาแต่งเป็นนิยาย หรือทำเป็นหนังจะโดนคำสาป เห็นได้จากเคยมีคนนำเรื่อง Amityville มาสร้างหนังปรากฏว่าหลายคนในกองถ่าย ต่างประสบเคราะห์กรรมต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ลึกลับ เจ็บไข้ ได้ป่วย หรือแม้กระทั่งตายอย่างลึกลับ ปัจจุบันเราสามารถหาดูเรื่องนี้จากหนัง เรื่องผีทวงบ้าน ระวังจะโดนคำสาป อันดับ 7 The Flying Dutchman Flying Dutchman สถานที่พบเจอ แหลม กูดโฮป ฮอลแลนด์ และท้องทะเลทั่วโลก ไทยก็เคยเจอ เป็นเรือปีศาจที่ปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆในทั่วโลกมาแล้วหลายร้อยปี เดิมคือ เรือ Flying Dutchman เป็นของกัปตัน วานเดเดเคิลที่นิสัยไม่ดี โดยเขาหายสาบสูญที่แหลม กูดโฮปก่อนหายได้ตะโกนขึ้นว่าข้าจะยังคงวนเวียนอยู่ที่แหลมแห่งนี้ ถึงแม้ว่าข้าจะต้องล่องเรือจนถึงวาระสุดท้ายของโลกก็ตาม และนับจากนั้นเป็นต้นมาผู้คนทั่วโลกก็พบเรือปีศาจแบบนี้ และว่ากันว่าเรือใดที่เห็นเรือปีศาจนี้ จะต้องรับความพินาศ โดยในปี 1881 คนประจำเรือเจ้าชายจอร์จที่ 5 เห็นเรือนี้จากนั้นไม่นาน เขาก็พลัดตกเสา กระโดงเรือ ตาย ทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวอ้าง อยู่เสมอว่าเห็นเรือ Flying Dutchman ยังคงรอนแรมอยู่เดียวดายกลางทะเลด้วยรูปลักษณ์อันเศร้าโศก และสยดสยอง ริชาร์ด วากเนอร์ ขีดกวีชื่อก้องโลกได้อาศัย ตำนานปีศาจนี้แต่งอุปรากรที่มีชื่อว่า De Vliegende Hollander อันดับ 6 วิญญาณที่บอนวลีบอลลี่เรคทอรี่สถานที่พบเจอ กรุงลอนดอนทางตะวันออกเฉียงเหนือ 60 ไมล์ แถบชานเมืองเอสเซกปัจจุบัน โดนทุบทิ้งแล้วเมื่อ ปี ค.ศ. 1362 นักบวชนิกายเบเนดิกทีน และแม่ชีจากสำนักชีในละแวกนั้นถูก พ่อมดหมอผี และชาวบ้านที่งมงายจับสองคนไปฆ่า โดยนักบวชถูกแขวนคอ ส่วนแม่ชีถูกฝังทั้งเป็นภายในผนังของสำนักชี ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นโบสถ์แห่งบอเลในปี 1863 และหลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นก้อนหินที่ขว้างไปโดยไม่รู้ที่มา รอยเท้าประหลาด เสียง และภาพหลอนขนาดปรากฏตัวในตอนกลางวันแสดๆเลยก็มี โดยปี 1929 เธอปรากฏตัวถี่ขึ้น และเริ่มเห็นเต็มตัวโดยในลักษณะ แต่งกายเป็นชี และท่าทางใบหน้าเศร้าหมองร้องขอให้มีผู้พบศพเธอ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา และมีผู้ถ่ายรูปเธอออกมาเพียบ จนกระทั่งคืนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1939 ก็เกิดเพลิงไหม้ตอนเที่ยงคืน และเผาโบสถ์จนเหลือเพียงซากและโบสถ์ก็โดนทุบทิ้ง จนผีไม่ปรากฏตัวออกมาอีกเลย อันดับ 5 วิญญาณสีชาติ กษัตริย์เฮนรีที่ 4 สถานที่พบเจอ ฝรั่งเศส วิญญาณสีชาติตนนี้ไม่มีที่มา แต่มันสำแดงตนเสมอในช่วงเปลี่ยนกษัตริย์ของฝรั่งเศส เป็นร่างของชายสูงใหญ่ ใส่เสื้อคลุมสีชาติ มีเครายาวสีชาติ เช่นกัน ร่างนี้ไปปรากฏต่อพระพักตร์ของกษัตริย์เฮนรีที่ 4 แห่งฝรั่งเศส ในคืนที่วันที่ 13 พฤษภาคม 1610 ในห้องพระบรรทม ของกษัตริย์เฮนรีเลยทีเดียว แล้วมันก็กล่าวคำพยากรณ์ว่าพรุ่งนี้เจ้าจะต้องตายพระองค์ตกใจมาก และรีบเรียกตัวขุนนางผู้ใหญ่มาหารือ เพื่อหาทางแก้ไข และอีก 12 ชั่วโมงต่อมา เฮนรีก็ถูกผลักตกจากบัลลังก์จริงตามคำพยากรณ์เพราะฟรองซัวราวินแยกทำการรัฐประหาร นอกจากนี้วิญญาณตัวนี้ยังสำแดงตนให้นโปเลียน โปนาปาวัตสเจริตเห็นถึง 4 ครั้ง และครั้งที่ 4 คือคืนวันที่ 5 พฤษภาคม 1821 ก็เป็นวันตายของนโปเลียนนั่นเอง อันดับ 4 ผีชุดขาวแห่งเบอร์ลิน Ghost White Wolf the Berlin สถานที่พบเจอ เยอรมัน ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของอันนา ซิโด ภรรยาลับของกษัตริย์โจอาคิมที่สองในศตวรรษที่ 16 ที่ถูกจับขังจนถึงแก่กรรม ซึ่งใครก็ตามที่ได้เห็นวิญญาณหญิงสีขาวเมื่อไหร่ คนในราชวงศ์นั้นจะประสบเคราะห์กรรม เช่นปี 1619 มหาดเล็กของกษัตริย์จอห์น ซิกมุนเห็นร่างสีขาวก่อนที่จะตายโดยอุบัติเหตุ จากนั้นกษัตริย์จอห์น ซิกมุนก็สวรรคต นอกจากนั้นกษัตริย์หลายพระองค์ ก็เห็นวิญญาณนี้ปรากฏที่รัสเซีย ปารีส และครั้งสุดท้ายที่ปรากฏคือวันที่ 29 เมษายน 1945 ซึ่งเป็นวันล่มสลายของนาซี เยอรมันที่เบอร์ลินพอดี อันดับ 3 วิญญาณที่เรือควีนแมรี่ ควีนแมรี่สถานที่พบเจอ เรือควีนแมรี่ ปัจจุบันถูกจอดไว้ที่เมืองลองบีช โดยดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ โรงแรมควีนแมรี่เป็นเรือใหญ่มากลำหนึ่ง ในประวัติศาสตร์อังกฤษ เคยถูกนำมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ถูกปลดระวางในปี 1967 เพื่อนำไปทำโรงแรม ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่าถ้าใครตาย ในเรือแมรี่มีอันต้องเป็นผีเฝ้าเรือทุกตน โดยมีผู้พบเห็นผีนี้ตามจุดทัวร์เรือในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าที่เปียกน้ำ เด็กน้อยตามหาแม่ และหายตัวไปต่อหน้า สตรีในชุดราตรีโบราณ อันดับ 2 วิญญาณของพระนางแคทเธอรีน โฮวาร์ด คาทริน ฮาวเวิร์ด สถานที่พบเจอ หอคอยลอนดอน ประเทศอังกฤษ แม้พระนางจะโดนสำเร็จโทษ หลังอภิเษกกับพระเจ้าเฮนรีที่ 8 ได้เพียง 8 เดือน ไปตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1542 แล้วก็ตาม ระเบียงของพระราชวัง แฮมตัน คอร์ต พาเลสทุกวันนี้ยังมีเสียงร้อง โหยหวน ในยามดึกเสมอ นอกจากนี้ยังสิงสู่อยู่ที่อีทอน มาเนอร์ ฮอลลิงบอน เคนอีกด้วย อันดับหนึ่งวิญญาณของพระนางแอน โบลีน แอนบาลิน The Headless Queen สถานที่พบเจอ หอคอยลอนดอน ประเทศอังกฤษรูปถ่ายนี้ถูกถ่ายในธันวาคม ที่ศาลฮามป์เทนใกล้ลอนดอน พระเจ้าเฮนรีที่ 8 นี้ช่างเป็นต้นเหตุ สร้างเรื่องสยองจริงๆ เมื่อพระนางแอน โบลีน พระมเหสีองค์ที่สองถูกสำเร็จโทษวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1536 โดยก่อนตายนางกล่าวว่าโอ้ ความตายนำข้าให้หลับไหล พาข้าให้พักอย่างเงียบสงัด นำข้าไปสู่ผี ที่สุดแสนจะเงียบงัน ออกไปจากอกของข้าที่ห่วงหา อาทรย่ำระฆังความตายที่เศร้าสร้อย ปล่อยให้มันก้องกังวานว่ากันว่าวิญญาณ ของพระนางจะกลับมาที่บลิคลิง ฮอลล์ในนอร์ฟอกในวันครบรอบที่พระนางถูกสำเร็จโทษซึ่งสถานที่แห่งนั้น พระนางเคยใช้ชีวิตในวัยเยาว์ที่นั้นเลยผูกพันเป็นพิเศษ ซึ่งมีรายงานปรากฏวิญญาณ ของพระนางไปยังสถานที่ประสูติไม่ว่างเว้น โดยผู้คนมักเห็นร่างของหญิงสูงศักดิ์ปราศจากศีรษะนั่งอยู่ในรถม้าที่ลากโดยม้าที่ปราศจากหัวสี่ตัว และคนขับซึ่งไม่มีหัวเช่นกัน รถม้าจะวิ่งช้าๆไปยังอาคารโบราณทิปลิงตัน และหายลับไปยังประตูหน้า นอกจากนี้พระนางยังปรากฏอยู่ที่หอคอยแห่งลอนดอนอีกด้วย โดยผู้ใดที่อยู่ตรงข้ามพระนางจะพลอยได้พบหายนะไปด้วย เสียสิ้น โดยใครพบเจอคนนั้นอาจหัวใจวายตายในเวลาไม่นาน ไม่ก็เสียสติ ก็จบไปแล้วกับ 10 เรื่องลึกลับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบพระคุณค่ะ